สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาชมคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ ไอ้บอยมันก็โมโหแทนพ่อมันนะครับคือมันศูนย์นั่นแหละนะครับที่ท่านเรวัตบอกว่า สนามบินบ้านมันเปิดใหม่ เพิ่งเปิดใหม่นะครับใช้เงินมหาศาลนะครับเป็น 50,000 ล้านเป็นแสนล้านนะครับ ท่านเรวัตเองก็บอกว่าไม่มีเครื่องบินขึ้นลงซักลำเดียวนะครับมีแต่ขอทานเขาไปนั่งกินแอร์ฉ่ำเลยนะครับ คือเปิดแอร์ทิ้งเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย ไอ้บอยมันก็โมโหนะครับคือศูนย์นั่นแหละนะมันก็บอกว่าใจเย็นๆครับท่าน ตอนนี้เขากำลังเจรจา ที่จะมาใช้สนามบินบ้านมันอยู่นะครับคือกำลังเจรจากับชาติยุโรป แล้วก็อาหรับแล้วก็ตุรกีนะครับ น่าจะเป็นทางผ่านซะมากกว่านะครับคือผ่านมาลงแล้วก็ไปนะครับคือมาเติมน้ำมันนะครับ มีน้ำมันให้เขาเติมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไอ้บอยมันก็บอกว่าท่านรอดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็มีให้ดูมันบอกนะครับคือมันโมโหแทนพ่อมันนะ
เซนมันเปิดสนามบิน มันลงทุนไปไม่รู้มันเอาเงินส่วนตัวลงทุน ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมีอยู่เป็นแสนล้านนะครับเอาเงินไปลงทุน ตก 50,000 ล้าน เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย เปิดแอร์เย็นฉ่ำ ทั้งสนามบินเลยมันบอกว่าเหนือกว่าสนามบินสุวรรณภูมิ ปรากฏไม่มีเครื่องบินไปลงสักลำหนึ่ง <laughs> มีแต่ขอทานไปนั่งกันเอาแอร์ครับ ไอ้ฮุนเซน ผมว่ามันบ้าแล้วนะครับไอ้ฮุนเซนนะครับ กะว่าจะเอาเงินคนมีเงินเนี่ยมันจะทุกข์ใจ คนมีเงินมันจะทุกข์ใจทุกข์ใจว่าจะต้องบริหารเงินยังไงให้มันงอกมันเงยนะครับ ไอ้ฮุนเซนเอาเงินไปลงทุน สนามบินนะฮะโอ้โห สะใจจริงๆนะครับบาปกรรมตามทันมึงแล้วไอ้ฮุนเซนสนามบินมึงไม่มีเครื่องบินไป ท่านลองไปติดตามทางไอ้อะไรวะเขามีช่องทางที่จะติดตามสนามบิน ไม่มีเครื่องบินไปที่เขมรเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆสิครับนะ เขาเพิ่งเปิดวันแรกนะ ขอเวลานิดนึงนะ ก็คือตอนนี้คือสายการบินต่างประเทศนะ จากตุรกีจากอาหรับ จากประเทศในยุโรปนะที่แบบ ไม่เคยมีแบบเที่ยวบินที่บินตรงนะตอนนี้เขาก็เริ่มแบบ จับมือกันแล้วนะ เริ่มจะทำข้อตกลงกันแล้วนะเพราะฉะนั้น ท่านครับเขาเพิ่งเปิดวันแรกครับ ท่านใจเย็นๆนิดนึงนะ ท่านเองนะก็ขี้โมไปวันๆเนาะ นะ นี่บอกว่า ฮุนเซนที่เขาไปอวดว่าสนามบินเขานี่คือ ดีกว่าสุวรรณภูมิ ถึงมันจะดีกว่านะแต่ว่า ผมก็ไม่เคยได้ยินนะไม่ได้ยินแกพูดนะว่าไม่ได้ยินแกเปรียบเทียบนะ ระหว่างสนามบินใหม่กับสนามบินของ ประเทศท่าน ผมไม่เคยได้ยินนะ ท่านไปเอามาจากไหนครับ ท่านละเมอใช่ไหม จินตนาการเองใช่ไหม ฮะ ท่านไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่ต้องกังวลนะเขาจัดการกันเองได้นะ ใจเย็นๆอีกสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้เขาก็ทำให้ดูแล้วใช่ไหม ไฟเขาก็ไม่ใช่ของไทยแล้วนะ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ใช่ของไทยแล้วนะแต่พวกผมเนี่ยยังมีใช้กันปกตินะเห็นไหมนู่นอ่ะเปิดพัดลม เปิดแอร์นั่นน่ะแอร์ที่สนามบินนั่นน่ะ ไม่ใช่ไฟจากประเทศไทยนะ ท่านรู้ยังหรือท่านยังไม่รู้นะ แล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ผม โพสต์ทุกวันเนี่ย ก็ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยนะ น้ำมันอีก น้ำมันที่พวกผมเนี่ยเติมกันทุกวันเนี่ย นะก็ไม่ใช่น้ำมันจากประเทศไทยนะ หลายอย่างนะที่เขาทำให้ดูนะเดี๋ยวไอ้เรื่องสนามบินเนี่ยเดี๋ยวท่านรอติดตามนะถ้าเวลานั้นนะท่านยังมีชีวิตอยู่นะ ท่านรอติดตามนะ ใจเย็นๆนิดนึงแก่แล้วแต่ใจร้อน นะใช้เวลานิดนึง นะครับ